ฮัลโหลเซฮายสวัสดีครับ มาที่ร้าน ขายต้นไม้ ร้านขายต้นไม้เนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะ คือเรา ต้นไม้มันจะโตเรื่อยๆ แล้วก็แยกไปเรื่อยๆ จะมีช่วงราคารุ่ง ราคาร่วง ราคาพุ่ง ราคาแผ่ว ก็ดูกันไป เนี่ยฮะ อันนี้ตอนนี้ที่ที่ทำไว้ก็มีกลุ่มพวกอโกนิมาก็อยู่ประมาณนี้ฮะ พวกบอนสี พวกบอน อะโลคาเซีย โลคาเซีย พวกเนี้ยร่วงไปหมดแล้วตอนนี้ ก็เหลือพวกเนี้ยก็เอามาชำชำกันไว้ก่อน เนี่ยฮะพวกเนี้ยพวกกลุ่มพวก เนี่ยฮะ พวก อะโลคาเซีย พวกเนี่ยฮะ พวกเนี้ย แกโกเนี่ย ไปแล้ว ตอนนี้ราคาดิ่ง ก็เหลือพื้นที่อยู่ข้างหลังก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ว่าจะทำ ร้านอาหารก็ยังไม่ได้ทำสักที นี่ครับ พวก ตระกูลต่างๆก็ไปหมด ตอนนี้ราคา เกี่ยวกับเศรษฐกิจหรือเปล่า แต่ว่า เอ่อ ลูกค้า เริ่ม น้อยลงมากเลย แต่ว่าต้นไม้มันก็เพลินๆฮะ เราปลูกเล่นปลูกเอา สนุกสนุกมันก็เนี่ยนะ นะฮะ พวกบอนสีก็มี ก็ยังมีคนเล่นคนไอ้นี่กันอยู่นะ อย่างพวกโคนิมาพวกเนี้ย ก็จะมีคนเล่นสีที่เล่น อย่างตลาดนัดต้นไม้เนี่ย เห็นสังเกตไปก็ยังมีคน เขาไอ้นี่อยู่เลยนะ อันนี้ภูประดับก็สวยดี เนี่ยฮะ มีอยู่ช่วงนั้นก็พวก เสน่ห์จันทร์ต่างๆ ก็ซาดิ่งกันไปแถวเลยตอนนี้ ผมมีเสน่ห์จันทร์ขาวอยู่สองต้นขายไป ตอนซื้อมาแรกๆต้นต้นเจ็ดแปดร้อย ขายไปต้นละสามร้อยห้าร้อยกำไร <laughs> มันร่วงบทมันร่วงเราไปซื้อช่วงที่จับราคามัน แต่นี่ก็เลยปลูกทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวถ้ามัน เอ่อ กับ เศรษฐกิจดีๆ หรือว่าคนซื้อต้นไม้ไป มันก็จะมีคน เพราะคนคน เราเนี่ยชอบกับธรรมชาติอยู่แล้วล่ะ ยังไงก็อันนี้ อ่ะ วันนี้ผมจะเข้าเรื่องและมาคุยถึงต้น พวงคาม ที่ร้านเนี่ยฮะ สองต้น เหลือสองต้น ก็ตอนที่เอามาแรกๆนะ เขาดอกเขายาวมากเลย แล้วก็ใบเขียวสดเลยอะ แต่ไอตอนนี้ก็คือที่ที่ มันมันร่วงใบมันร่วงแล้วก็แห้งต้นมันแห้งเลยอะ แต่นี่ใส่เอ็มเอ้ยใส่เครื่องดื่มบำรุงกำลังลงไป มันก็เด้ง นี่แหละที่ผมจะพูดถึงก็สูตรหลายสูตรที่ที่เขาชอบใช้กันน่ะ ส่วนใหญ่จะใช้เครื่องดื่มบำรุงกำลังกัน ใช่ฮะ มันจะระยะสั้นเนี่ย ผลมันจะ ทำให้ต้นไม้มันเด้ง พวกร้านค้าก็ชอบใช้ ร้านที่เขาขายต้นไม้เขาจะใช้ ใบมันจะออกดอกมันจะออก แต่ระยะยาวต้นไม้มันจะโทรม เพราะว่าเหมือนคนเราติดเนี่ย เหมือนคนเราก็ติดพวกสารเคมีอยู่ในในในนั้นอ่ะ จะมีพวกกลูโคส พวกอะไรที่อยู่ในตัวเครื่องดื่มบำรุงกำลังอ่ะ เอ่อต้นไม้มันรับมาเหมือนมันกระตุ้นอ่ะ มันโดนกระแทกมันก็จะออกมาลักษณะแบบเนี้ย เราใช้เรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายต้นไม้มันจะโทรมมันจะไม่ไหว เมื่อก่อนเราใช้กันนินธรรมชาตินะสังเกตดูเราใช้กันพวกไอ้ ขี้วัวขี้ควายอย่างเงี้ยพวกต้นไม้นี่เขาจะแข็งแรงมากเลย อย่างพวกเนี้ยโดนลมโดนอะไรเข้าไปหน่อยอ่ะไปแล้วฮะ ไปเลยนะ ต้องให้ใส่น้ำใส่เอ็มเอ้ยใส่เครื่องดื่มบำรุงกำลังกระทะกระแทกกันอยู่เรื่อยๆ มันติดเนี่ยมันติดเนี่ย เหมือนคนเรานี่แหละ ก็ดูเอาข้อดีข้อเสียมันก็มีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียถ้าต้นไม้มันเฉาเฉา บางคนชอบเร่งดอกนะเร่งดอกเร่งอะไรอ่ะคือบางทีอายุมันยังไม่ถึงเราไปอัดเอาบางทีมันก็ไม่ไหวนะ ก็ก็พิจารณาดูครับมันมีทั้งข้อดีแล้วมีข้อเสียนะก็ยังไงก็ผมก็ไม่ได้ฟันธงว่า บางอย่างแต่ผมส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยใช้หรอกเพราะว่าผมมองระยะยาวมากกว่า โอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกแนวทางหนึ่งว่าเอามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันแล้วกัน ครับผมขอบคุณมากครับสำหรับการกดติดตามนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจบรรดาพ่อแม่พี่น้องมิตรรักสหายด้วยนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ